สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับผมวันนี้มาพบกับการทำปลาจ่อมนะครับจากปลาซิวนะครับนี่ได้เป็นปลาซิวจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับเราก็จะล้างทำความสะอาดปลาซิวนะครับให้สะอาด แล้วก็มาแช่น้ำเกลือนะครับผมแช่น้ำเกลือไว้หนึ่งคืนนะครับเพื่อที่จะให้ ตัวปลาแข็งนะครับแล้วก็ความเค็มทำให้ปลาไม่เน่านั่นเองนะครับนี่เจ๊ก็แช่ไว้แล้วหนึ่งคืนเดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดนะครับผมล้างทำความสะอาดแล้วเราก็จะไปทำการ หมักนะครับเข้ากับเครื่องนะครับที่จะเป็นปลาจ่อมที่อร่อยนะครับเดี๋ยวมาดู หลังจากการล้างแล้วเนาะกับล้างให้สะอาดนะครับผม เจ๊จะเอาไปล้างแล้วก็มาดูการหมักอีกครั้งนะครับ ครับนี่นะครับเราก็ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็มาโขลกกระเทียมนะครับผมจะเป็นกลีบใหญ่กลีบเล็กแล้วแต่สะดวกเลยนะครับนี่ จากปลาซิวนะครับห้ากิโลครับใช้กระเทียม ครึ่งกิโลครับ อตอนแช่นะครับผมนี่เป็นสูตรที่บ้านนะครับจะใช้เกลือประมาณสองร้อยสามสิบกรัมเนี่ย สี่ถุงใช้สี่ถุงนะครับแช่ ปลาห้ากิโล ครับพอแช่ได้หนึ่งคืนแล้วเราก็จะมาล้างนะครับล้าง ล้างเอาน้ำความเค็มออกนะครับแล้วเราก็มาใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ข้าวสุก ข้าวสุกนะครับ นี่ข้าวสุก ใช้เป็นข้าวสวยครับผมสามทัพพีครับใส่ลงไป ครับเราก็ใส่ข้าวสุกประมาณสามทัพพีครับผม ใส่ลงไปเลยครับ นี่นะครับข้าวสุกสามทัพพีแล้วเราก็จะทำการคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน
กันใส่ตัวมันตัวมันสิคน
ภาพอาจจะไม่ค่อยสว่างนะครับผมวันนี้ แสงไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะมันอาจแต่ว่ามาดูส่วนผสมกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับผม คนให้เข้ากันนะครับหมักไว้อีกหนึ่งคืนนะครับผมรวมเป็นสองคืนจากเรา หมักตัวสดนะครับหมักตัวสดไว้ หนึ่งคืนแล้วเราก็จะมาหมักใส่เครื่อง ไว้อีกหนึ่งคืน ความเค็มนี่เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับอีกประมาณใส่เกลืออีกประมาณช้อนชาหรือสองช้อนชาสามช้อนชาเราเรามาชิมดูแล้วแล้วแต่ว่าบางคนชอบเค็มไม่เท่ากันอันนี้เรามาปรุงได้นะครับผม
จะปรุง
แล้วเราเราก็มาแปลงอีกรอบหนึ่งตอนที่มันได้อ่าหนึ่งคืนไปแล้วรวมทั้งหมดสองคืนนะครับเราก็จะมาแปลงใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้ครับผมใส่มะเขือนะครับพริกสดนะครับพริกแดงอ่าพริกเขียวนะครับใส่ลงไป แล้วเราก็จะนำจำหน่ายได้เลยตั้งแต่สองคืนขึ้นไปนะครับบางคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ทานได้เลยนะครับ สามคืนขึ้นไปก็จะเริ่มเปรี้ยวเป็นปลาจ่อมแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูตอนแปลงตอนหมักเก็บไว้อ่าอีกหนึ่งคืนเราก็จะมาแปลงใส่ข้าวคั่วครับผมใส่ตะไคร้ใส่มะเขือใส่พริกสดนะครับผมเพื่อความแซ่บนั่นเองนะครับ
ใส่น้ำสุก
นี่ครับเราก็จะ ใช้ทัพพีกดๆลงไปให้เสมอกันแบบนี้นะครับ ในภาชนะที่เราบรรจุไว้ แล้วเราก็ปิดฝาครับ เก็บไว้อีกหนึ่งคืน ปิดฝาไว้หนึ่งคืนนะครับ แล้วเราก็จะมาแปลง เรามารอนะครับ หนึ่งคืนผ่านไปเราก็จะมาแปลงปลาจ่อม ให้หอมอร่อย ครับผ่านไปหนึ่งคืน เราก็มาทำการแปลงปลาจ่อมโดยเราใส่เครื่องนะครับ ตะไคร้ครับผม ตะไคร้นี่เราใช้ครึ่งกิโลเลยนะครับผม ครับ หอมๆนะครับ ตะไคร้นะครับผม แล้วก็ข้าวคั่วก็ครึ่งกิโลเช่นกันนะครับ นี่นะครับข้าวข้าวคั่วเราก็ใส่ครึ่งกิโลเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้แล้วเราก็คนนะครับให้เข้ากันนะครับผม อ่าเราก็ใส่โอมามิหน่อยนะครับ อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะครับ ความชอบนะครับ เนื้อปลา
อ่ามันเยอะ
ห้าห้ากิโลในนี้แล้วเนื้อปลาเยอะนะครับ เราก็จะใส่ หนึ่งทัพพีนะครับผม แล้วก็มา ใส่ โอมามิจาก รสดีนะครับผม แล้วก็ประมาณหนึ่งทัพพีเหมือนกันเนาะครับผม ครับ แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับผม ในส่วนผสม กลิ่นหอมของข้าวคั่วนะครับ ตะไคร้ก็จะ ขึ้นมาเลยนะครับ หอมมาก
การปรุงแล้วมันจะอร่อย หอมอร่อย
คนให้เข้ากันนะครับผม ล็อตนี้ปลาซิวตัวใหญ่ขึ้นนะครับ <laughs> ล็อตที่แล้วไม่ได้ทำลงคลิป แต่ว่าล็อตนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้นมานะครับ ล็อตที่แล้วตัวเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ยังเห็นเป็น ตัวปลาจ่อมนะครับ ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ นำไปขายได้เลยนะครับ อันนี้สองคืนแล้วนะครับ เราก็จะ โรยไปด้วยพริกครับแซ่บๆนะครับผม กระเทียมครับผม ตักขายได้เลยนะครับ แซ่บมากครับ นี่เป็นปลาจ่อมเขื่อนป่าสักนะครับ ปลาซิวแก้วเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับ มีพริกแจ่วด้วยครับหอมๆบางคนก็ชอบพริกแจ่วนะครับ พริกกะเหรี่ยงครับ หอมอร่อยมากครับผม นี่เป็นปลาจ่อมที่แซ่บมากครับ สูตรเด็ดครับสูตรเด็ดคุณแม่คำภูนะครับแม่จ๊ะเอ๋นะครับ นี่ก็ทำกินทำขายมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับผมปลาจ่อมครับ ขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ Channel นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับราคาเราก็เป็นผู้กำหนดเองนะครับผมว่าเราจะขายกิโลละเท่าไหร่นะครับก็มีตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มีหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับปลาจ่อมนะครับ นี่ตัวกำลังแบบพอดีเลยนะครับ มีแคลเซียมด้วยนะครับจาก ปลาซิวนะครับ แปลงแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ หอมมากเลยครับหอมกลิ่น สมุนไพรตะไคร้แล้วก็ ข้าวคั่วครับผมข้าวคั่วหอมมากเลยครับ กระเทียมพริกสด กินกับถั่วพูนะครับแตงกวาผักสดนะครับต่างๆนะครับ มะเขือได้หมดเลยนะครับมะเขือเปราะครับ เป็นปลาจ่อมสูตร คุณแม่ติ๋มนะครับแม่ของจ๊ะเอ๋เนาะแล้วก็ ทำกินทำขายมาครับ แม่จ๊ะเอ๋ก็เจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะครับ <laughs> จะแปดสิบแล้วครับเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้าแล้วครับผม
Kick.